วันที่ 11 ธันวาคม 2568 อดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร และคู่สมรสคุณปอปิฎกสุขสวัสดิ์เข้าเยี่ยม อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่เรือนจำคลองเปรม ภายหลังการเข้าเยี่ยมมาฟังอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรให้สัมภาษณ์กันค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะก็ย่างเข้าเดือนที่4นะคะก็ปรับตัวดีขึ้นนะคะปรับตัวดีขึ้นแต่ว่าก็มีเรื่องความดันเรื่อยๆขึ้น ขึ้นลงสูงบ้างอะไรบ้างก็เลยพยายามแบบว่า อย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยมีเรื่องหลานๆไปเล่าให้ฟังเยอะก็หัวเราะชอบใจ
และได้พูดคุยเรื่องประเทศเพื่อนบ้าน
อ๋อไม่ได้คุยเลยเมื่อกี้ไม่ได้คุยเรื่องประเทศเพื่อนบ้านคุยเรื่องหลานเรื่องโรงเรียนจะ ใครจะเข้าโรงเรียนย้ายโรงเรียน
โอเคนะครับขอบคุณครับ ครับ